พอได้โดบเหล้าแล้วแซ่บแล้วบัดเนี่ย
เออวันนี้มากินข้าวกัน กินข้าวกัน อาทิตย์ที่แล้วไปบ้านพี่ฤทธิ์วันนี้พี่ฤทธิ์มาบ้านเรา
โอ้ยเผ็ดโอ้ย นะเผ็ดแล้วก็ดอกกระเดดใช่ปะ
นี่ตำบักหุ่ง หันหลังมาอันนั้นด้วยโซ่ตำบักหุ่งเพชร
โอ้ยเผ็ดหลาย
เห็นปะ
อืม
เออเดี๋ยวเรียงไปพอดี ตำบักหุ่งพริกเจ้าว่าอีหยังบุพริกพริกเผ็ดพี่ฤทธิ์กินเผ็ดแห้ง
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดเลยสิ
โอ้ย คักขนาด
ใช่หน่อยๆ ส้มตำ
กินเหล้าน้ำเลยเผ็ด
จ้ะ
อืม
แหนม อืม แหนมคุณนายลีเทศ ขึ้นซื้อลือสร้าง
อยู่นี่มันต้องเฮ็ดเบิดทุกอย่าง เฮ็ดเอง
ขึ้นซื้อลือสร้าง <laughs> เอาไปอัน
ขายเพิ่นแล้ว
ขายอยู่เนาะของขายในวินดิ
หมู่เฮ็ดงานตัว
อืมซื้อมั้ง
ว่าของคนอื่นเฮ็ดมันบ่แซ่บ
อืม อืมเอามาคงสายใจว่ะ เผ็ดนะ
กันอาหารฝรั่งเนี่ยมันก็คือไก่คือหยังธรรมดานี่แหละ
เห็นปะ
มันคือเนื้อกระต่ายเหรอคือไก่บ้านธรรมดา
เออ
อืม
กูหลัดมัน
เนื้อ เนื้อกระต่ายเนี่ยมันคือเนื้อไก่
กูหลัดนี่ข้าวแกงกระต่ายเด้อพี่น้อง
อืม เอามาใส่มาเขาโอ้บ่ไป
อืมมากลับไปหรอ
ตอนมันออกไปมันไล่ไก่อย่างเดียว
อืม แต่มันหุ้งแซ่บแห้งเผ็ด ปลาร้าต้มไหมเนี่ย
หน่วยป่อมๆหน่วยบักใหญ่เสียอยู่ภูฟ้า กรอบกรอบหวานพร้อม
เอาพี่เจ้
บ่บ่บ่กรอบ
อืม
ถึงหวานถึงแซ่บ
อืม
มันบ่แม่นบกอตำดอกเป็นบกอกิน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 สุก โอ้ยเผ็ด
พี่รีบกินผู้เดียวเครื่องก็แล้ว
อืมเบิดละ คอเราเนาะ โอ้ยเผ็ด มันก็หอมซ้ำนี่ได้ยายมันสิหอมซ้ำใดเป็นจังซี่เลย
สิมันเป็นสิเดียว
อืม
อืม
มันก็ได้กินผักอีตูอยู่
อืม แกงเห็ดใส่บักบวบ อืม แซ่บๆ เห็ดได้เห็นเห็นเห็ดบ่
บ่เห็น
นี่ไง อยู่ล่างมั่งเห็ด
เห็ดอีหยัง
นี่ไงเห็ด
ว้าย
อ๋อ ที่มึงเห็น
จำประโยชน์เหรอ
อืม
จำประโยชน์
อืม
จำประโยชน์อย่าไปหาเห็ด แกงมันบ่แซ่บมันบ่เข้าอ่ะ
ทางนี้ก็ เอ้าไม่แกงแล้วทำไง
อันนี้ย่างกินซื่อๆ
อืม ทุกเชื่อน่ะ
อืม
คอยอันนั้น คอยมก มักมก
หมกน่ะแซ่บ
มาที่นี่ เมื่อนี้เลยไม่เห็นมีหมกบวบสองด้วย ไอ้แกงก็น่าวะ แกงตั้งกินแกงหมกบวบ อันนี้ก็เป็น
เฮ็ดเผิงน้องสาวเอามายังเต็มอยู่นั่นล่ะ มีเวลาแกง
เต้ เฮ็ดเพิ่ง เฮ็ดเพิ่งก็
พวกเขาไปเก็บกัน
โดนๆแกง แซ่บที่โดนๆแกงแกง
เพราะว่าหน้าหนาวเขาก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้กิน
เห็นไหม
เฮ็ดล่มก็ยังเต็มอาลาดอยู่ยังไปดู
เพิ่นเอามันใส่เยอรมันจ้ะ
มันใส่กระติกใส่ช่องแข็งแล้วก็ใส่กระติกมาสุปี
โอ้ อืมเดี๋ยว
มันจะเอามาให้ แล้วก็กินตลอด
อืม
ระวังเบื่อเด้อ กินเหล้าแล้วกินแกงเห็ด
เฮ้ยอันนี้
ปกติเขาบอกว่ากินเหล้าเลยห้ามกินเห็ดมันติดตำกัน
ไม่ใช่ ถ้าเป็นเห็ดไอ้พวกนั้นอ่ะ เห็ดป่าเฮานะ
ก็คือกันนั่นแหละเห็ดคือกันนั่นแหละ
แต่ว่าอยู่บ้านเห็ดฟางเห็ดนี่บ่บ่คาร่ำ ที่คาร่ำมัน ที่เขาเจ้าสิเว้ามันแม่นเห็ดป่า เห็ดเฮาไปเก็บมามีหลายแนว ซุ่มเป็นสีๆเห็นไหม สีขาวสีแดง
เห็ดน้ำหมากเวลาไปเก็บ คนอื่นเขาเอาแต่ฉันบ่เอาอย่าง
เห็ดน้ำหมากแบบไหน
มันออกคือจังน้ำหมากน่ะ สีชมพูแดง
โอ้ บ้านเฮาเห็ดเอิ้นเห็ดดินเห็ดแดง
มีทั้งเห็ดดำเห็ดทานสารพัด
แม่น
เวลาไปเก็บ
บ่อยู่นี่ก็มีบ่
มี
ติ
เป็นน้ำปลา
อืม
บ่ใบกระเทียม
หืม
ปลามีก็มีปลาบ่มีก็คือบ่มี
ลืมเลยสมพักอืม
เออแม่นอยู่
โอ้ยไปหาซะยายเอ้ยสิดอก ไปหาในครัวนะ ทำอยู่ในถุงข้างนอก ฉันถึงได้ว่าเอ๊ะไปใส่
เปิดออกมาแต่แม่นชื่อ
กินเนาะ กินแห้งมา สมผัก
มื้อนั้นเอาไปกินมองเฮ็ดงาน
สมผักกาดเขาก็มีเด้เออบ่
ป๊าดมันแตกยายเอ้ยถึงรถไฟเหม็น
ถุง แตกทั้งรถไฟเลย
ถุงแตก ถุงรั่ว
ดี แล้วป้าจะไปไหน
ไปคุยมุกอีกรอบหนึ่ง
โอเค
ไม่กินข้าวเหรอ
ยัง
กินส้มตำ
ยังไม่ถึงเวลาโอ้ส้มตำฉันก็ไม่กิน
สมผักสมผักสมผักโอ้สมผักใบกระเทียม
ผัวกันเราอยู่น่ะเรากินเด้
เดี๋ยว
ส้มตำก็กิน
เดี๋ยว
อืม
หัวเจ้า
กินมาทุกอย่าง
โอ้ดีจัง
แกงเขียวหวานส้มตำผัดกะเพรากินหมด
ผัวข่อยผัวข่อยเข้าไปในครัวว่าว่างไหนจังวะ เธอห้ามกินเหล้านะ ฉันก็เลยบอกว่า
เจ้าออกมาตั้ง
ฉันก็เลยบอกว่า ข่อยอุ่นข่อยอยาก เขาก็เลยบอกว่า พี่กินคนเดียว
<laughs> กินคนเดียวได้ยังไงตั้งอยู่โพโว ฝันว่าเขาพี่บ้าเวอร์เด้อ
ว่าบางทีแก้วเดียวบางทีนั่นโอเคอยู่บ่ได้ว่า นี่เอ็นเนื้อ จะไว้ไว้กินข่อยอยากกินเนาะ
กินแล้วเพราะว่ากินเบิดมือก๋วยเตี๋ยว
อุ่น
มันบ่เปื่อยหลายดอก เราเฮ็ดเรามาแต่กี้เปื่อยหลาย
เนี่ย
อันนี้พอดี
อืม
อันต้มแซ่บหลายๆที่ว่าอยู่คนเดียวสดน้ำร้อนๆหน้าหนาว
อืม แม่น
เลยใส่ก๋วยเตี๋ยวจังซี่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนาะ
อืมแซ่บบ้านก๋วยเตี๋ยวกินเบิดมื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ค่ะ
เฮ็ดอันซื้อของน้ำตกมาใส่
บังเอิญยายนวลมากินน้ำนะ เอ้า ในเมื่อไอ้หมวยบ่อยู่เราอยู่บ้านไอ้หมวยเราอยู่กับไผอะ
อยู่บ้านไอ้หมวยแต่เฮ้อบ้านเช่า
เจ้ โอ้
เราไปอยู่น้ำไผ่ละ
อืม
บ้านเช่า
อืม
ห้องเช่า
เจ้
มักอยู่คนเดียว
อืม แถวนั้นเหรอวะติ อืม ข้อยว่าแม่นเขาไปอยู่บ้านเราอยู่ผู้เดียว
ออกไปเขาเช่า ค่าไฟค่าน้ำรัฐบาลออกให้
อืม อยู่แบบใดเนี่ยแบบว่า ไปบอกเขาเลยว่า
โอ้เขาก็ซอยตั้งแต่เล็กๆแล้วน่ะ ที่ว่าให้ทางอำเภอจัดการน่ะเพราะเขาบ่ได้เฮ็ดงาน
อืม
เขาก็สิได้ซอยเห็นบ่เขาบ่ให้บอก
อืม
สิได้ ซอยเหลือ
อันนั้นเขาไฟไม่เสีย
เป็นจั่งซั้นแหละคนบ่มีงานเฮ็ดน่ะ ซอยหมดทุกอย่างคนเฮ็ดงานสิเป็นสิตายต้องเสียภาษีอีกต่างหากแม่มันเนี่ย
แม่น
เอามาอยู่ทั้งชีวิตบ่ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานซอยเขา
แม่น ผมบอกเลย ผัวก็ยังเลยบอกนะ ถ้าเธอมา ถ้าเธอมาสองปีที่แล้วเธอได้เงินเลย เงินเก้าร้อย
ไอ้นั่นเขามาแบบไม่ได้วีซ่าแต่งงานยาย คนละเรื่อง เขาว่าเราไม่ได้มาแบบอพยพเขามาแบบวีซ่าแต่งงาน จังไดก็บ่ได้ยาย
ข้อยบ่ได้วีซ่าแต่งงานนี้เลยข้อยวีซ่ามาเลี้ยงย่าเด้อ ข้อยมาพี่ข้อยยังมา
อืมคือจังอพยพนะ
อืมข้อยเฮ็ดแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้ข้อยก็ทำเรื่องอยู่เดี๋ยวข้อยก็ได้ ข้อยว่าข้อยมาเลี้ยงแม่ย่าเด้อ เรามีงานทำมาดูแลเราเด้เราเป็นคนรับรองข้อยเด้เป็นผัวเด้
นั่นแหละเราเสียภาษีจังซั่นแหละดีที่สุด
อืม บ่ได้เสียหรอรับเดือนเจ็ด
อยู่ประเทศนี้มันต้องเป็นจังซี่แหละ เฮ็ดถูกต้องเนี่ยเสียหมดทุกอย่างคือสันเนี่ยเฮ็ดถูกต้องเนี่ยที่จะเสียก็เสีย
อืม
โอ้มาแล้วมอริสมานี่มอริสตาซินมอริส
เขาสิมา เขาสิมาอวดว่าเจ้า มีบ้านมีนั่นมีนี่ไล่เขาเลยให้เจ้า
บ่ได้บ่ได้คันมีจังซี่จ้างให้ก็บ่ได้
อืม อืม เอาไปนะ บ้านเขาโอนให้ลูกเขาหมด
มันเขาสิตรวจเบิ่งมีนั่นมีนี่มันไปบ่ได้ แล้วมัน
เขามาตรวจฮอดข้อยฮอดเรือน
เดี๋ยว
อืม ข้อยได้ไปขึ้นฮอดศาลพู้น
มานี่ das ist Moritz.
เพราะว่าข้อยมีเงินในบัญชีหลาย แล้วเป็นหยังคือจั่ง ทำเรื่องกินเงินนี่ ข้อยไปขึ้นศาลข้อยก็ชนะ
มันจังซั่นก็ต้องหย่า
บ่ย้านแหล้ว
บ่หย่ามีมีใบทะเบียนเขาตรวจก็เห็นอยู่ดี แล้วจังไดก็เห็นอยู่ดีประเทศนี่เขาบ่แม่นคนโง่
เอ้าผัวข้อย
ผัวเจ้าก็ซะ
ผัวข้อยเป็นคนตกงานเนาะ ไปอยู่เมืองไทยโดน
ตกงานรู้อยู่ว่าตกงาน
อืม
ตกงานแต่ว่ามีทรัพย์สมบัติ
อืม
เขาสิเบิ่งรุ่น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  จากพ่อจากแม่
จากพ่อจากแม่อยู่แต่มันบ่ทันได้เป็นชื่อเลาจักแนว
รู้อยู่
เป็นชื่อแม่อยู่เดี๋ยวนี้แม่โอนให้ลูกหมดแล้ว แม่โอนให้ลูกหมดแล้วแม่ พ่อแม่มารับ พ่อแม่สิขอกินเงินอันนี้ก็พอ เข้าใจบ่
อืม ไปโซไปโซก็ซื้อแค่เป็นซื้อลูกเฮาเฮาก็ยังทำกินอยู่มันจะเป็นหยัง
อืม ก็นั่นล่ะอืม
มันจะเอาไปไสได้
อืมเจ้าว่าผู้ใดโง่ผู้ใดฉลาด
เออมันต้องสลัดจังซี่แหละกิน
อืม
อันนั้นก็ไอ้
อืม ข้อยบ่ได้สอนเด้เพราะว่า
ภาษีประเทศนี่เอาไปหยังโซบิโซกับลูกเฮาโซบิโซก็เก็บให้ลูกคือเก่า
อืม อืม อืม
เอาไปหยัง
ใช่ไหมเราก็ เก็บอันนี้เดี๋ยวเราก็ได้เงินกินเงินอันนี้นำมันว่า
อืม เว้ยยายอันนี้ก็ได้
เป็นหยัง
เกลือยังเป็นก้อนอยู่สัญญำเกลือเป็นก้อน
ที่ไหน
เข้มเว้ย
แม่นอยู่บ่
เป็นก้อนเกลือตำบ่ละเอียด
เดี๋ยว ไม่ตำแล้วมันบักครกมันน้อย ตำแต่บักพริกใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็เอาลงครกเลย
สิยำเกลือกับบักพริกมันแตกก้อนก็บ่ได้เนาะโอ้ย
บ่ได้ใส่น้ำตาลนี่ มันหวานบ่
อืมบักกอมันหวานเพราะว่ากอมันสุก
มันหวาน
บักกอหวานมันสุกแต่ก็เลยเอาอันแครอทเติมเข้าไป
อืม
เพราะว่ามันสิกินบ่ได้มันเละมันสุก
โอ้ส้มผักแซ่บเลย
แซ่บบ่นี่แหละใบกระเทียมที่ไปเก็บน่ะ
เจ้
ต้นกระเทียมน่ะ
อืมผักแซ่บ
ขึ้นบ่ล่ะแถวเนี่ย
บ่รู้
บ่ขึ้นดอกที่สูงจังจ้ะ
เป็นหยังสิบ่ขึ้นเวลาหน้านั้นก่อนให้มันขึ้นอีกจักหน่อยก่อน
ขึ้นแล้วมันออกดอกเบิดแล้ว
เจ้ บ่